ไปต่อกันที่การศึกษาไทยในปัจจุบันนะคะ ยังคงมีความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ โรงเรียนหลายแห่งค่ะยังขาดแคลนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสำหรับการเรียนรู้ ทั้งนี้เพื่อให้เด็กไทยค่ะเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างเท่าเทียม มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connext ED ค่ะ ได้มีการจัดทำวิดีทัศน์ชุดสองพี่น้องสู้เพื่อฝันขึ้น เพื่อเป็นการเชิญชวนให้ร่วมบริจาคสมทบทุน จัดซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กให้กับนักเรียนในโรงเรียน Connext ED ที่ยังคงขาดแคลนอยู่ทั่วประเทศนะคะ ขอเชิญชมรับชมวิดีทัศน์กันเลยค่ะ
หนูอยู่กับพี่ อยู่กับตายาย
ตายายแก่แล้วค่ะ แต่ก็ต้องออกไปรับจ้าง หาเงินมาเลี้ยงพวกหนูค่ะ
หนูก็อยากจะเป็นหมอค่ะ พ่อจะได้รักษาตากับยายค่ะ
อยากเป็นครูค่ะ อยากมีเงินส่งยายค่ะ
สองเด็กน้อยที่ต้องดิ้นรนไปพร้อมๆกับความมุ่งมั่นในการเรียนรู้ เพื่อที่จะก้าวไปให้ถึงฝัน แต่วันนี้กลับเข้าไม่ถึงอุปกรณ์ดิจิทัลสำหรับการเรียนรู้ เช่นเดียวกับเพื่อนๆนักเรียนที่อุปกรณ์ดิจิทัลยังไม่พร้อมสำหรับการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพในช่วงพัฒนาการที่สำคัญของชีวิต
เราจะดีใจกับโน้ตบุ๊กที่เราได้มากเลยค่ะ ได้มีความรู้ใหม่ๆ โอกาสที่ใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ
มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connext ED ชวนทุกคนมาร่วมบริจาคสมทบทุน เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กให้กับน้องๆในโรงเรียน Connext ED ที่ขาดแคลนทั่วประเทศ บริจาคตรงถึงโรงเรียนได้ที่ connexted.org.